ผู้ชมครับ รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีมนุษย์ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับ Universal Studio เราจะเห็นนะครับว่าทุนทางเยาวชนเนี่ยครับสำคัญมากเลย เด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับกำลังจะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนครับแล้วถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะชาวต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยพยายามจะให้ดูบรรยากาศดูวิธีการคิด แล้วก็มาเห็นของจริงครับที่ Universal Studio ก็เลยเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆเยาวชนเหล่านี้นะครับขนาดเป็นชาวต่างประเทศก็ยังมีความน่ารักมีความผูกพันเอาละครับ การที่เราจะพัฒนาเยาวชนสังคมครอบครัวมันมีเรื่องสำคัญมาก การที่เรามาเดินทางมาที่สหรัฐอเมริกามาที่ซานฟรานซิสโกหรือมาที่ลอสแอนเจลิสหรือมาที่อีกหลายๆแห่งไม่ว่าจะเป็นลาสเวกัสนี่นะครับมีความจำเป็นที่อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เผยแพร่ความรู้กลับคืนสู่สังคมครับเป้าหมายของพวกเรานี่คือทำยังไงก็แล้วแต่ให้มนุษยชาตินั้นเนี่ยมีการเจริญเติบโตอย่างสมวัยเยาวชนเลยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งเขาเรียกว่าเป็นอณูเล็กที่สุด แต่มีความสำคัญมากที่สุดนั่นคือสถาบันครอบครัวครับวันนี้ทั้งวันครับที่ Universal Studio นั้นสนุกสนานฮะเฮฮาเต็มที่สุดโต่งครับและเด็กเหล่านี้นั้นเป็นพระเอกวันนี้ของเราครับอ้วนน่ารักที่สุดเลยนะครับเอาละครับช่วงต่อไปนะครับเราจะพาไปสัมผัสบรรยากาศอื่นๆแล้ววันนี้เราจะเข้าไปดูนะครับว่า Universal Studio นั้นมีอะไรน่าสนใจครับพักสักครู่ครับ